สบายดีทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IT Ketsada ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเว้าถึงการตั้งค่าถังขยะในโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ เรามาเบิ่งกันเลยว่าจะเป็นแบบใดในการตั้งค่าถังขยะในคอมพิวเตอร์ เริ่มแรกให้เราเมาส์เนาะหรือว่าลูกศรเมาส์มาชี้ใส่ที่ถังขยะและทำการคลิกขวาหนึ่งเทื่อและจะเห็นเป็นแถบจำพวกนี้ขึ้นมา และให้ทุกคนมาที่ Property เลยและกดเข้าที่ Property และจะเห็นเป็นแถบเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะหรือว่าแถบทำงานของถังขยะเฮานั่นเอง ซึ่งเริ่มแรกเฮามาเบิ่งที่ความบรรจุของถังขยะเนาะแม่นจะมีอยู่ สองหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เนาะในการบรรจุของถังขยะของเราถ้าว่ามันเกินถ้าว่าเราลบเกินความบรรจุของถังขยะเราแล้วมันจะแม่นตัวที่ว่าเราลบออกไปมันจะออกไปเลยเนาะและวิธีการตั้งค่านี่ก็คือไดรฟ์ D เนาะไดรฟ์ D แล้วก็ไดรฟ์ C เนาะมันจะมีสองไดรฟ์ในการตั้งค่าเนาะซึ่งในไดรฟ์ D เนาะถ้าเราอยากลบออกไปเลยเนาะถ้าเราอยากลบออกไปเลยเช่นเราจะลบไฟล์ต่างๆ หรือว่าไฟล์วิดีโอโฟลเดอร์ต่างๆ ในคอมพิวเตอร์เราเนาะโดยที่ว่าบ่ให้มันมาอยู่ในถังขยะให้มันออกไปเลยเราก็ทำการมาคลิกเลือกตัวที่สองเนาะคลิกเลือกตัวนี้เนาะมันก็จะเป็นการลบออกลบออกไปเลยเนาะโดยที่ว่าโฟลเดอร์หรือว่าไฟล์ต่างๆ ที่เราลบมันจะบ่มาอยู่ในถังขยะเนาะมันจะออกไปเลยเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนาะของตัวนี้เนาะหมายติ๊กนี่เนาะหรือว่าติ๊กถูกเนาะซึ่งในติ๊กถูกเนี่ยมันจะเวลาเราลบเนาะเราลบไฟล์ต่างๆ หรือว่าลบข้อมูลต่างๆ ในคอมพิวเตอร์เราเนาะมันจะถามเนาะจะขึ้นขึ้นการข้อความเนาะข้อความถามว่าเราต้องการที่จะลบไฟล์นี่บ่หรือว่าโฟลเดอร์นี่บ่ที่เราจะลบเนาะถ้าว่าเราต้องการบ่ให้มันขึ้นการแจ้งเตือนที่เราได้เว้าถึงเนาะหรือว่าพูดถึงเนาะเราก็ทำการเอาติ๊กถูกนี่ออกเนาะโดยการติ๊กโดยการกดติ๊กถูกออกเนาะ แล้วมันก็จะบ่มีการแจ้งเตือนเนาะ และสำหรับไดรฟ์ D เนาะ แม่นเวลาเราลบเนาะเราลบมันจะออกไปเลยเนาะถังขยะ อัน ขยะที่ว่าเราลบออกไปเนาะเช่นโฟลเดอร์หรือว่าไฟล์ต่างๆที่เราลบออกเนาะ มันจะบ่มาอยู่ในถังขยะเนาะ เว้นแต่ไดรฟ์ C เนาะ ไดรฟ์ C นี่แม่นมันจะอยู่เนาะถ้าเราบ่ตั้งค่าแบบ แบบไดรฟ์ D เนาะแม่นมันจะอยู่เนาะ เวลาเราลบออกไปแล้วมันจะมาอยู่ มาอยู่ถังขยะเนาะ ถ้าว่าบ่ให้มันบ่อยากให้มันอยู่ ถังขยะคือแบบไดรฟ์ D เนาะ เราก็เพียงมาคลิกเลือก คลิกเลือกไดรฟ์ C เนาะ แล้วก็มาที่ ตัวที่สองเนาะ คลิกเลือกตัวที่สอง หลังจากที่ว่าเราคลิกเลือกแล้วเนาะ แต่ถ้าว่าในไดรฟ์ C เนาะเราบ่อยากให้มันขึ้นการแจ้งเตือนหรือว่าติ๊กถูกเนาะ เราก็ให้ทำการ ทำการกดติ๊กถูกออกไปเนาะ ถ้าว่าเราบ่อยากให้มันขึ้นการแจ้งเตือนหรือว่า เวลาเราลบเนาะมันจะมีการแจ้งเตือนเนาะว่าคุณต้องการที่จะลบ ไฟล์นี้ออก หรือไม่ ถ้าอ่านเป็นภาษาไทยเนาะ แต่ในนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษแจ้งเตือนเนาะถ้าเราลบ ออก ออกไปเนาะไฟล์ต่างๆที่ว่าเราลบออกไปถ้าเราบ่ติ๊กถูกตัวนี้ออกเนาะ มันจะขึ้น การแจ้งเตือนเนาะ หลังจากที่ว่าเราตั้งค่า เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ เราก็มาที่ Apply เนาะกด Apply แล้วก็ กด Apply เป็นการยั่งยืนในการตั้งค่าเนาะว่าเราต้องการตั้งค่า เป็นแบบนี้เนาะ แล้วเราก็มากดโอเคเนาะเพื่อยั่งยืนอีกครั้งเนาะ หลังจากนั้นเรามาเบิ่งกันเลยเนาะว่ามันจะ ขยะที่ว่าไฟล์ต่างๆที่ว่าเราลบมันจะมาอยู่จะมาอยู่หรือบ่ในถังขยะเนาะ เราเข้ามาที่ คอมพิวเตอร์เนาะ แล้วก็เรามาหาตัวที่เราจะลบเนาะ ว่ามันจะอยู่หรือบ่เนาะ อันนี้เราจะลบนี่เนาะลบนี่ออกไปเนาะ ว่ามันจะไปอยู่หรือบ่ ทุกคนสังเกตเด้อ ซึ่งสังเกตเห็นเด้อเนาะว่าเวลาเรากดลบมันจะบ่มีข้อความใดๆขึ้นมาแจ้งเตือนเนาะ เวลาเรากดลบออกไปแล้วมันจะออกไปเรื่อยเนาะ โดยที่บ่มีข้อความใด แจ้งเตือนขึ้นมา แล้วเบิ่งที่ถังขยะเนาะจะเปล่าว่างเรื่อยเนาะ มันจะออกไปเรื่อยเนาะ โดยที่ว่ามันจะบ่ มาอยู่ในถังขยะ ถ้าเราตั้งตั้งค่าแบบนี้ ถ้าว่าเราไปลบไฟล์ต่างๆ หรือว่าโฟลเดอร์ต่างๆ ที่ว่าเราไป อาจจะไปกดลบเนาะกดลบโดยที่ว่าเราบ่ได้ตั้งใจเนาะ บัดเราอยาก ดึงกลับคืนหรือว่ากู้กลับคืนเนาะ แม่นจะบ่ได้เนาะ เพราะว่าเวลาเราลบออกไปแล้ว มันจะออกไปเลยเนาะ โดยที่ว่ามัน จะบ่มาค้างอยู่ในถังขยะเนาะ เดี๋ยวเราจะตั้งค่าตั้งค่าแบบ ให้มันกลับมาในถังขยะมาอยู่ในถังขยะเวลาเราลบไฟล์เนาะ แต่เราจะกู้คืนกลับไปได้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความมักของทุกคนเนาะที่ว่า มักจะให้ลบออกไปลบลบออกไปเรื่อยบ่หรือว่าจะให้มันมาอยู่ในถังขยะเนาะ แต่ถ้าเราตั้งเป็นค่าเดิมๆหรือว่าค่ามาจากโรงงาน ของมันหรือว่าลง Windows มันเนาะแม้นมันจะมาอยู่ใน ถังขยะเนาะ เวลาเราเวลาเราลบไฟล์ต่างๆ ที่ว่าเราลบออกไปแล้วเนาะ แม้นเราจะสามารถกู้คืนได้ แต่ว่าถ้าทุกคนบ่มัก บ่อยากตั้งค่าแบบว่าให้มันมาอยู่ในถังขยะเนาะ ให้ลบออกไปเลยก็ตั้งค่าคือเราตั้งนี่เนาะ แม้นมันจะออกไปเลยหรือว่าเวลาเราลบโฟลเดอร์ต่างๆ หรือว่าไฟล์ต่างๆ ที่เราต้องการลบ แม้นมันจะออกไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะตั้งค่าให้เบิ่งให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่า ถ้าว่าเราบ่ตั้งค่าคือเราตั้งอยู่ในขนาดนี้เนาะ เวลาเราลบไฟล์ออกแล้วเนาะมันจะมาอยู่ในถังขยะเนาะ แต่เราสามารถกู้คืนได้เนาะ เริ่มแรกก็ แบบเก่าเนาะให้ตั้งแบบเก่าให้มาที่แบบเก่าเนาะมาที่ถังขยะแล้วก็ มาที่ Property หลังจากที่ว่ามา Property แล้วจะเห็นเนาะเป็นแถบ นี่ขึ้นมาเนาะคือเรา ตั้งค่าไปเบื้องต้นนั่นเอง แล้วก็ให้ทุกคนมาที่ ให้ทุกคนมาตัวที่หนึ่งเนาะ แล้วคลิกเลือกตัวที่หนึ่งแล้วก็กด Apply เนาะ นั่นนี่เราจะตั้งเป็นไดรฟ์ D เนาะ เพื่อจะให้ทุกคนสังเกตเบิ่งเลยว่า ที่ว่าเราตั้งตัวนี้กับตัวนี้มันจะมีความแตกต่างกันแบบใดเนาะ เราก็มาเบิ่งกันเลยกดกด Apply แล้วเราก็มากดโอเคหลังจากที่ว่าเราตั้งค่าแล้วเนาะเสร็จสรรพแล้วเบิดแล้วเนาะ เราจะมาทำการลบให้ทุกคนเบิ่งเลยว่า มันจะมาอยู่ในถังขยะแล้วเราสามารถกู้คืนได้หรือบ่เนาะ ในนี้เราได้ตั้งเป็นไดรฟ์ไดรฟ์ D เนาะให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ให้ทุกคนสังเกตเบิ่งเลย แต่ไดรฟ์ C เรายังตั้งเป็นค่าที่ว่าเราตั้งไปแล้วเนาะ เราเบิ่งกันเลยก่อนอื่นเรามาที่คอมพิวเตอร์เนาะ แล้วก็มาที่ไดรฟ์ D เนาะ ที่เราจะลบ ออกเนาะในไดรฟ์ D เนาะ จะเป็น ไฟล์ต่างๆ ที่เราจะลบออกเนาะ เราจะเลือกเป็นไฟล์นี่แหละไฟล์นี้เนาะ ในการที่จะลบออกแล้วก็ กู้คืนหรือว่าดึงกลับคืนมาเนาะ ทำการคลิกขวาแล้วเลือกที่ Delete เนาะ หรือว่าลบนั่นเอง หลังจากที่ว่าเรา delete หรือว่าลบไปแล้วเนาะ ทุกคนจะสังเกตเห็นเลยเนาะว่ามันจะมาอยู่ในถังขยะเนาะ และเมื่อเรากดเข้าที่ถังขยะเนาะ และมันจะเห็นเป็นไฟล์ที่ว่าเราลบออกไปเนาะ นี่ก็คือไฟล์ที่เราลบออกไป และเราจะกู้คืนก็มาที่ไฟล์ที่ว่าเราลบออกไปเนาะ แล้วก็คลิกขวาเนาะ แล้วก็มาเลือกที่นี่เนาะ ที่ลูกศรเมาส์สีแล้วเราก็ทำการคลิกซ้ายหนึ่งเทื่อเนาะ หลังจากนั้นมันก็จะหายไปจากถังขยะเนาะ และมันจะกลับมาอยู่ในไดรฟ์ D คือเก่าเนาะ จะกลับมาอยู่ในไดรฟ์ D นี่เนาะ ที่ว่าเราลบออกไปแล้วมันจะกลับคืนมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สุดท้ายก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และเราจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนเบิ่งหรือว่าแก้ไขปัญหาเนาะที่ว่าเกิดในคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเราในชีวิตประจำวันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี